สวัสดีครับ ผมต้นเปิดไพ่ดูดวงนะครับ หนุ่มออฟฟิศที่ดูดวงได้นิดหน่อยนะครับ คลิปนี้เรามา pickacard กันในหัวข้อ เรื่องที่เจออยู่ตอนนี้ ภพภูมิอื่นอยากบอกคุณว่ายังไงนะครับ กองที่หนึ่งกองที่สอง ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับ เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้วเราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ผมทำ timestamp ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ตัวเลขของแต่ละกองไพ่ได้เลยนะครับ ไปฟังคำทำนายกัน คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเรามาดูกันนะครับว่า เรื่องที่คุณเจออยู่ตอนนี้ภพภูมิอื่นเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะสำเร็จอยู่แล้วแหละมุ่งมั่นตั้งใจแล้วกันทำให้เต็มที่มุ่งมั่นตั้งใจสำเร็จแน่ๆนะครับ จะทำอะไรอ่ะนึกถึงความสำเร็จที่ใฝ่ฝันเข้าไว้ ถ้าได้มาแล้วอ่ะมันจะดีแค่ไหน เอาตรงนั้นมาเป็นกำลังใจ นึกว่าได้มาแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีแค่ไหน คุณจะมีความสุขแค่ไหน นึก นึกไว้ นึกเข้าไว้นะครับ ความมั่นคงมีให้คุณอย่างแน่นอนนะ ความมั่นคงมีให้คุณแน่ๆ เอาที่ไหวทำให้เต็มที่เท่าที่ไหวนะครับ อะไรมากไปจนมันส่งผลต่อร่างกายจนตัวเองจะควบคุมไม่ไหว ผ่อนลงมานะครับ ค่อยๆทำ ทำให้มันเต็มที่เท่าที่ไหว เท่าที่ร่างกายมันไหว ทำอย่างสม่ำเสมอมันได้อยู่แล้วแหละ สำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับ ปัญหาที่เจอ เรื่องที่เจอ อยากให้มองมุมกว้างนะ อยากให้มองมุมกว้าง มองกว้างๆกว่านี้ ตอนที่คิดวิเคราะห์ ว่าจะเอายังไงดีกับปัญหา ขอให้มองกว้างๆ มองภาพกว้าง มองระยะไกลว่าเอออยากได้อะไร ถ้าโฟกัสอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบางทีอาจจะ หาคำตอบไม่ได้ อาจจะวางแผนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้ามองแผนระยะไกล วางแผนแบบระยะไกลอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้คำตอบ จัดการปัญหาได้ไหมจัดการได้ นะครับ แต่ คำตอบและวิธีการเนี่ยลองมองมุมกว้างมองระยะไกลดู นะครับ แล้วก็นะ สิ่งที่ รับผิดชอบ ในฐานะ ผู้สั่งการ ทำได้อยู่แล้วแหละสั่งไปเลย วางแผนดีๆแล้วสั่งไป ความมั่นคงมันมีให้ความเจริญรุ่งเรืองมันมีให้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันหากอยู่ในฐานะที่รับผิดชอบหน้าที่ ใด ก็ขอให้รู้ไว้ว่า ทำเถอะ นะรับผิดชอบหน้าที่ใดมาได้รับมอบหมายอะไรมาทำเถอะ ทำได้ดีอยู่แล้วแหละนะครับ พวกเขาอยากจะบอกคุณว่านะภพภูมิอื่นพวกเขาอยากจะบอกคุณว่า คนหนึ่งคนในชีวิต หนึ่งเนี่ย มีบทบาทหลายบทบาทเหลือเกินที่ต้องรับผิดชอบนะครับ มีบทบาทหลายบทบาทมีหน้าที่หลายหน้าที่เหลือเกิน ที่รับผิดชอบ มันไม่สามารถที่จะทำแค่อย่างเดียวหรือรอให้หน้าที่นี้จบไปค่อยทำอย่างอื่นได้หรอก มันต้องทำหลายๆอย่างควบคู่กันไปนี่แหละ นะครับขอให้มั่นใจในตนเองแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้ว ยังไงก็ต้องลงมือทำ นะครับ ทำคู่กันไปนะครับ ทั้งหมด ที่คิดถึงทั้งหมดที่คิดว่าต้องรับผิดชอบ ก็ต้องเป็นคุณนั่นแหละนะครับ หลายบทบาทหลายหน้าที่ ก็คุณนั่นแหละนะครับ คุณคนเดียวนั่นแหละ ที่จะต้องจัดการคุณนั่นแหละที่ต้องต้องทำนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดามากๆเมื่อเราโตมากพอนะครับ และพวกเขาอยากจะบอกว่า ขอให้เข้มแข็งเข้าไว้ บุญกุศลที่ได้ทำพวกเขาเป็นสักขีพยานให้อยู่ แล้วก็ พวกเขาเป็นสักขีพยาน ให้กับความสำเร็จของคุณอยู่ นะครับ ตั้งใจมุ่งมั่น ทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้ในแต่ละวันแล้วกันอย่าได้หยุดนะครับ และ หากวันไหนท้อขอให้มีความกล้า หากวันไหนกำลังใจตกขอให้มีความกล้าขอให้มีความมุ่งมั่นมั่นใจ นึกว่าจะพาตัวเองไปอยู่จุดที่ดีขึ้นกว่านี้ให้นึก แบบนี้ ย้ำอีกทีว่าความอุดมสมบูรณ์ความสุข ที่ใจคุณปรารถนา มีให้แน่นอน ไปให้ถึงจุดจุดนั้นให้ได้นะครับ ภพภูมิอื่นที่มีหน้าที่ปกป้องหรือสามารถปกป้องคุณได้ปกป้องคุณอย่างเต็มที่ ขอให้หายห่วงนะครับขอให้หายห่วง คอยปกป้องคุ้มครอง อย่างสุดๆ อย่าได้ตัดพ้อนะครับ อย่าได้ตัดพ้อว่าทำไมถึงยังเจอ บางอย่างนะ ถ้าไม่มีพวกเขาปกป้องอยู่อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ นะครับ และขอให้ มีสมาธิแน่วแน่นะครับ ถ้าฟุ้งซ่านมากๆให้ทำสมาธิ ทุกอย่าง ที่กำลังรับผิดชอบอยู่ หากมีสติหากมีสมาธิที่มั่นคง จะทำได้ดีมาก จะสำเร็จได้ นะครับ จะเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวัง ขอให้มีสมาธิมากๆสำเร็จด้วยพลังสมาธิที่มี นะครับสำเร็จด้วยสติ ด้วยสมาธิ ยิ่งมีสติยิ่งมีสมาธิยิ่งคิดหาคำตอบยิ่งทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น คุณอาจจะแบ่งเวลาทำสมาธิวันละ ห้านาทีสิบนาทีก็ว่าไปหนึ่งนาทีก็ยังได้เลยนะครับ จริงๆแล้วการทำสมาธิแค่ชั่วลัดนิ้วมือหนึ่งก็ถือว่าไม่เหินห่างจากฌานแล้วนะครับ รู้ลมหายใจแค่ ช่วงเวลาสัก ลัดนิ้วมือหนึ่งเนี่ย ก็ไม่กี่วิก็ถือว่าทำสมาธิเหมือนกันทำวันละเล็กวันละน้อยก็ได้ จะช่วยให้คุณ ทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตามหน้าไพ่ ทั้งความสำเร็จ ทั้งการจัดการปัญหาทั้งความรับผิดชอบเนาะคงได้ยินคงได้ฟังกันแล้วนะครับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งตามนี้นะ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันได้เยอะมาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะแล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลัง ทำอะไรอยู่รับผิดชอบอะไรอยู่บ้างขอให้ทุกๆอย่างเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง เรามาดูกันนะครับว่า เรื่องที่เจออยู่ตอนนี้ภพภูมิอื่นเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะครับ ยุคใหม่ การเริ่มต้นใหม่ หากต้องเริ่มใหม่ เริ่มไปเถอะนะครับ บางอย่างที่จบไปนั่นแหละดีแล้วนะครับ บางอย่างที่จบไปเลย จบแบบต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย นั่นแหละดีแล้ว ให้มันจบไปเลยนะครับ ให้มันจบไปเถอะ เริ่มใหม่เถอะนะครับ เริ่มใหม่ยังไงก็ดีกว่า พวกเขายืนยันอย่างนี้ ไม่ต้องไปตั้งคำถาม ไม่ต้องไปฟูมฟายอะไรนักหนานะครับ ที่จบไปแหละดีแล้ว การเริ่มใหม่นี่แหละดีที่สุดณตอนนี้ คนหนึ่งคนเนี่ย มี หน้าที่หลายหน้าที่ มีความรับผิดชอบหลายอย่าง จะรอให้ หน้าที่หนึ่งจบไปแล้วค่อยทำอีกหน้าที่หนึ่งมันไม่ได้หรอก ทำมันไปทั้งพร้อมกันนี่แหละครับ เพราะว่า ทุกๆหน้าที่ทุกๆความรับผิดชอบที่มี คนเดียว ที่จะต้องทำก็คือคุณนะครับ ทำมันไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ ทำควบคู่กันไปทำมันไปทั้งพร้อมๆกันนี่แหละครับ อย่าได้วอกแวกออกจาก เส้นทางของตัวเองแล้วกันนะครับ โฟกัสให้ได้ตอบตัวเองให้ได้ ฉันทำตรงนี้ เพื่อเอาอะไร ฉันมาที่นี่ เพื่อจะมาเอาอะไร แล้วอย่าได้วอกแวก นะครับตอบตัวเองได้ชัดตัวเองก็จะได้ไม่วอกแวกไปกับเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็น สังคมรอบข้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งยั่วยุรอบข้างคนรอบข้าง อารมณ์รอบข้างของที่อยากได้ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะมีสติมากขึ้นคุณจะไม่ออกนอกจากเส้นทางนะครับ ของบางอย่างที่มาล่อลวงอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะ ทำให้คุณเสียเวลาไปเยอะนะ พวกเขายืนยันแล้วนะครับภพภูมิอื่นยืนยันแล้ว อย่าได้วอกแวกจากเส้นทางตัวเองตอบตัวเองให้ได้ว่า มาที่นี่จะเอาอะไรนะครับมาที่นี่เพื่ออะไรทำตรงนี้ เพื่อจะเอาอะไรนะครับอย่าได้วอกแวก เลือกทางนี้ เพื่อจะเอาอะไรอย่าได้วอกแวก นะครับ ผลสำเร็จมีให้ ผลสำเร็จของความพยายามตรงนั้นนะมีให้ มีให้คุณความสำเร็จผลผลิตตรงนั้นมีให้คุณนะครับ สิ่งที่ ทำแล้วมันไม่ดี สิ่งที่วอกแวก ออกไปจากเส้นทางแล้ว กลับมานะครับ กลับมา กลับตัวกลับใจสมัย นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้น จากที่หน้าไพ่บอกว่า มันมีเรื่องที่มันจบไป หากยังแค้นใครอยู่ หากยังโทษใครอยู่ นะครับ ให้อภัยไปเถอะนะครับ บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังโทษตัวเองนะครับ โทษตัวเอง แค้นตัวเองที่ไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้จึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ให้อภัยตัวเองเถอะนะครับ เริ่มใหม่ยังไงก็ดีกว่านะครับ เริ่มใหม่ตอนนี้ดีกว่าสิ่งที่มันจบไปแน่นอนนะ แล้วก็ สิ่งที่มันจบก็คือจบนะครับ ที่ที่มันอยู่แล้วมันยังไงก็ไม่โต ที่ที่อยู่แล้วยังไงก็ไม่มีค่าก็มันก็ต้องไปนะครับ จบแล้วเห็นเห็น ไม่มีค่าเห็นเห็น อืม เริ่มใหม่เถอะนะครับ ยืนยันว่าการเริ่มใหม่ก็ยังดีนะครับหาสิ่งใหม่ยังไงก็ต้องได้หาสิ่งใหม่ อยู่ที่เดิมมันมีแต่อคติมันมีแต่ สิ่งที่ไม่เข้าท่า อะไรก็คุณผิดอีกแล้วอะไรเงี้ยหาใหม่เถอะครับ เริ่มใหม่ ยังไงก็ต้องเริ่มใหม่ยืนยันแล้วนะ แล้วก็ ขอให้มีความกล้าในวันที่ท้อ วันที่ท้อจงนึก ในใจเสมอว่า ทำตนเองให้ดีขึ้น ทำตนเองให้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา สติสมาธิ จดจ่อแน่วแน่ ตำแหน่งเดียวกันด้วยซ้ำเหลือจะเชื่อนะครับ คือ ทุก ภาระที่กำลังรับผิดชอบอยู่ตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเริ่มใหม่ไม่ว่าจะ การตัดสินใจอะไรใดๆเนาะ หากว่ามีสมาธิที่แน่วแน่ หากว่ามีสติที่แน่วแน่ จะทำให้คุณจัดการกับความรับผิดชอบเหล่านั้นได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ก็จะดี ตามที่คุณคาดหวัง ยังไงก็สำเร็จยังไงก็ได้ผลดีอยู่แล้วแหละไพ่เฉลยมาแล้ว แต่ว่ามันจะดีได้ไวขึ้นนะครับ หากมีสมาธิหากมีสติมากๆนะครับ จง ใช้ โอกาสจงใช้ผลประโยชน์จากการที่มีสมาธิมีสติ เอามาทำเอามาประกอบกับความรับผิดชอบของคุณแล้ว มันจะดีขึ้น หากพยายามอย่างเต็มที่ตั้งใจด้วยดี ยังไงยังไงก็สำเร็จด้วยดี ยืนยันเลยนะ แล้วก็ สิ่งที่มันจบไป หรือสิ่งที่มันไม่ดีได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ หากมันมีใครสักคนที่ทำไม่ดีไว้กับคุณเนาะ พวกเขาได้รับผลของพวกเขาอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันคุณเนี่ย การเริ่มต้นใหม่เนี่ย หากทำดี หากตั้งใจดี ก็ได้รับผลดีเช่นกัน หากมุ่งมั่นแน่วแน่อย่างเต็มที่ ก็ได้รับผลที่ดีเช่นกันนะครับ นั่นไง ยืนยันอีกรอบนะครับ ยืนยันอีกครั้งว่า ไม่ต้องกลัวสิ่งใด ในการเริ่มใหม่ครั้งนี้ ในการรับผิดชอบสิ่งต่างๆในตอนนี้ หากที่เคยทำไม่ดีกลับตัวกลับใจมาทำในสิ่งที่มันดีที่มันควร ได้ผลดีแน่นอนนะครับ หากทำดีหากตั้งใจแล้วไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ความแค้นในใจ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมนะครับ บอกเลยว่าชัดเจนคนที่ทำนั้นนะยังไงก็ได้รับผลของการกระทำอย่างสะสมนะครับ รู้อย่างนี้แล้วคงจะให้อภัยได้ง่ายขึ้นแล้วเนาะ พิจารณาดูนะนะครับ มีสมาธิเยอะๆ มีสติเยอะๆ ในการทำสิ่งที่คุณรับผิดชอบนะครับ ตามนี้นะ นี่คือทั้งหมดนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังตั้งใจทำอะไร ขอให้ทุกๆอย่างเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ